วันนี้เรามาผ่าศพที่2กัน โอเค เราจะเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับเกมนี้นะคะ ก็คือว่าเกมนี้ เราชื่อรีเบคก้าหรืออะไรสักอย่างอ่ะ จะไม่ได้นั่นแหละ แล้วเราอ่ะก็คือหางานทำแล้วเราก็จะมาทำงานที่ห้องดับจิตนะคะ คือมาทำงานผ่าศพอ่ะ และทีนี้เมื่อ EP ที่แล้วนี่คือ EP ที่2นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดู ก็คือ EP ที่แล้วอ่ะเราได้ทำการมาฝึกงานในตอนประมาณช่วงเย็น แต่ในขณะที่เราฝึกงานเนี่ยมันก็มีช่วงเรากำลังเนี่ยผ่าศพอะไรเงี้ย มันก็มีสิ่งเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นหลายอย่าง อย่างเช่นของโยนบ้างมีเสียงก๊อกแก๊ก ในขณะที่ตอนนั้นก็ยังมีผู้ดูแลก็คุมเราอยู่ตอนที่เราฝึกงานนะ หลังจากที่เราฝึกงานเสร็จ เหมือนเรายังฝึกยังไม่ทันจบเลย เจ้าของก็ไล่เรากลับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราได้งานเนี่ยเขาจะโทรติดต่อมา หลังจากที่เรากลับบ้านไปเราก็โทรหาเพื่อน แล้วเราก็เหมือนว่าเริ่มกังวลว่าเราจะได้งานนี้ไหมใช่ไหม เพราะว่าเหมือนแบบอะไรไม่ทันเสร็จทำยังไม่ทันเสร็จเลย เฮ้ยทำไม แบบฉันคิดว่าฉันต้องไม่ได้งานนี้แน่เลยอะไรเงี้ย เพราะว่าเจ้าของอ่ะเขาแบบเหมือนรีบไล่เรากลับ แต่ทำพูดไม่ทันขาดคำเจ้าของก็โทรมาตามให้เรามาทำงาน เสร็จแล้วเหมือนเราโดนหลอกมาทำงาน พอเราเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้ว ในบ้านที่มันทำเกี่ยวกับเก็บศพเนี่ย มันก็หลอกเราว่าสุดท้ายมันก็ล็อกประตูไม่ให้เราออก เพราะว่ามันบอกว่าเหมือนว่าศพที่อยู่ในที่เนี้ย มันมีสักศพหนึ่งอะที่เป็นร่างที่สิงของเดมอนนะ โอเคไหม แล้วมันต้องการให้เราทำร้ายร่างนั้นซะ แล้วคือตัวมันไม่อยากทำเอง เพราะว่ามันกลัวตายอะมั้งประมาณนั้นนะมันก็เลยให้เราอะเป็นคนทำ ก็คือพยายามหาให้เจอว่าใน3ร่างเนี้ย ร่างไหนที่เดมอนสิงอยู่แล้วให้ทำการเผาทำลาย แต่มันไม่ใช่แค่นั้น เพราะว่าเราต้องทำการล้างศพทุกศพ แล้วก็ในขณะที่เราล้างเนี่ย เราต้องใส่น้ำมนต์เข้าไป มันน่าจะเป็นน้ำมนต์นะ ใส่น้ำมนต์เข้าไป แล้วถ้าเกิดศพไหน มันมีเดมอนอ่ะ มันจะเกิดรอย แต่ศพแรกเมื่อวานนี้ที่ทำไปยังไม่มีนะคะ ศพผู้ชายหัวโล้นยังไม่มีรอยอะไรเกิดขึ้น ระหว่างที่เราเนี่ย กำลังหาเนี่ยว่าร่างไหน เป็นที่สิงเนี่ย เราก็ต้องหาสัญลักษณ์ของปีศาจไปด้วย เพื่อที่เราจะต้องรู้ชื่อของมันเพื่อทำลายมันด้วย ในระหว่างที่เรากำลังล้างศพเนี่ย เราต้องหาด้วยว่าร่างไหนอะภารกิจหลักคือร่างไหนที่ปีศาจสิงอยู่ ก็ต้องหาสัญลักษณ์เพื่อหาชื่อเพื่อเอาไว้ทำลายร่างประมาณนี้นะที่เข้าใจคร่าวๆ พนักงานทุกคนที่เข้ามาผ่าศพด้วยกันวันนี้นะคะ สวัสดีด้วย เข้ามาแล้วอย่าออกไป กรุณาผ่าศพไปด้วยกัน โอเค เมื่อ EP ที่แล้วนะคะ เป็นศพผู้ชายผิวดำหัวโล้น ส่วน EP นี้ดิฉันได้หยิบศพผู้หญิงออกมาก่อนแล้ว แต่จำชื่อไม่ได้ โอเค เราจะได้ดูชื่อด้วยกันว่าเขาชื่ออะไร ซูล่า โอเคไหม อับราดิ <laughs> ภารกิจแรกก็คือเราจะต้องหาร่องรอยของศพก่อนว่า เนี่ยตรงหัวตรงอะไรเงี้ยมันมีร่องรอยอะไรบ้างเราต้องเช็คนะ ชื่อคนที่2เราใส่เข้าไปเลยค่ะ เราหลังจากที่เราเช็คเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องทำการกรอกข้อมูลก่อน เรา จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ ไอ้ <gasps> เหี้ยประตูเปิดประตูเปิดมึงเห็นไหม มึงเห็นไหมประตูเปิดเอง ดีนะกูจิ้มคอมอยู่ โอเคเราได้มาแล้วเสร็จแล้ว มันพีคอยู่ที่ตรงที่ว่าเราต้องกลับไปที่ห้องออฟฟิศ ทุกคนพร้อมนะ ดูแทนกูด้วย เราจะต้องเปิดโอ้โหมืดตึ๊บปีศาจ คือยังไงเราต้องไปตรงนู้นนะเพราะเราต้องเอาแฟ้มไปเสียบก่อนเราถึงจะทำอย่างอื่นต่อได้ ดูแทนกูนะ พร้อมไหม หนึ่ง สอง มีใครเห็นอะไร มีใครเห็นอะไรไหมหนึ่งสอง เอานะทุกคนเตรียมฟังดีๆ นี่คือการยิบปากนะคะ อย่ากระพริบตานะอีสัตว์ โอเคเราต้องปิดตานะคะปิดตา เอาที่ปิดตาก่อน โอเคเราต้องเอาที่ปิดตาก้มหน้ากูไม่เงยหน้าเด็ดขาดกูกลัวมากห้องนั้นอ่ะทางตามันก่อนนะแล้วเราก็เอานี้ปิดตามันแล้วก็ปิดตามันโอเค
All right.
มึงไม่ต้องพูดก็ได้กูกลัวเสียงตัวเองไอสัตว์เอาอุ้ย ไอสัตว์เอ้ยกูระแวงหน้าต่างสุดกูบอกให้ เราต้อง เทมันลงไปนะคะนี่คือการผสมเหมือนว่าผสมที่ล้าง อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เอาแล้วไอสัตว์วับเอาแล้ว นี่เรามาอยู่ที่ซ่อง
I'm missing something.
มันไม่ให้เราเปิดด้วย อุ้ย
Yo, thought you'd be hiding at Billy's place. Your dad
เราคิดว่าเราซ่อนอยู่บอกว่าพ่อมึง
We're heading down to the beach in just a sec. Grab your kit and get down here. Party's gonna start without you.
มันบอกว่าปาร์ตี้กำลังจะเริ่มโดยที่ปราศจากเลยที่ไม่มีเรานะ ปาร์ตี้มันกำลังจะเริ่มนะทุกคนก็คือเหมือนว่าเราแอบมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่เหรอ เฮียมียงมียาพร้อม คือไงกูต้องไปใช่ไหม
I'm missing something.
มันให้กูไปเฮ้ยกูไม่ไหวเกมเฮียนี่กดดันมาก เฮ้ยไอสัตว์ไอเหี้ยไอเหี้ย มีใครเห็น มีใครเห็นเหมือนกูบ้าง อ๋อนี่ คืออะไรหนังสือตอนเด็กเหรอ ไปได้ละ อ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะน้ำท่วมห้อง มึงน้ำท่วมห้อง อะไรใครอะ
You did this to me. It's all your fault.
มันบอกว่ากูทำมัน โอ้ยเหี้ยขนลุกเลยอะมึงกูขนลุกจริงถ้ากล้องมันซูมได้อะกูขนลุกจริงขนลุกขนลุกทั้งตัว บอกไอ้ศพนั้นมันบอกว่าเราเป็นคนทำให้มันเป็นแบบนั้นน่ะ เนี่ยเห็นไหมเราเริ่มมีปริศนาว่าเราไปทำอะไรมา กู moonwalk ก่อนกู moonwalk แบบก้มหน้า โอ้โหเสียง สัตว์ตกใจ กูไม่กล้ามองอะไรทั้งนั้นตอนเนี้ยหรือใครอยากมอง กูก้มหน้าอยู่ทุกคนใจเย็นๆนะ แล้วก็ อันนี้เราเติมเข้าไปแล้วก็เราจะใช้อันนี้นะคะทุกคน นี่คือการเขาเรียกกวาดท้อง นี่นะคะ จะอ้วกว่ะ ก็แล้วก็เอาจริงเหรอให้กูปิดไฟจริงเหรอ โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยเอาอีกแล้ว กูค่อยๆเงย กูค่อยๆแล้วกันนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย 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 อ๋อไม่มีโอ้ไม่มีโอ้ไม่มีไม่มีโอ้ไม่มีโอ้ พร้อมไหมทุกคนฉันจะเปิดประตูแล้วนะฉันจะเปิดประตูแล้วนะทุกคนแหงตาดูแทนกูด้วย เออปกติปกตินะปกติ แม่งเอ้ย ชีวิตแม่ง สาวต้องง่อยหรอคอยอ้ายต้องง่อยหรอคอยอ้ายต้อง มึงเห็นเหมือนกูไหม เดี๋ยวมันไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม มึงเป็นอะไร ไม่ มึงยืนไปเลยกูปิดมึงยืนไปเลย กูปิด อย่าเดินไอ้เชี่ยมันวิ่ง สัตว์เอ้ย ไอสัตว์เอ้ยกูก้มหน้าก่อน กู moonwalk ด้วยเอาเหี้ยประตูเปิดเอง กูปิดแล้วไม่ใช่หรอ เอาเหี้ยอะไรมาเวอร์อีดอกเวอร์ เย็ดแม่ เย็ดแม่ ไอสัตว์ มีเสียงแล้วเปิด ถูกันถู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 
All right.
นี่ เฮ้ยปากมันอ้าเฮ้ยปากมันอ้า ทำไมปากมันอ้าวะกูเย็บมาแล้วนี่ เฮ้ยมันหายใจ อุ้ย อ้าว อู้ อู้
Why aren't you coming?
อู้เยี่ยแม่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
Rebecca.
ไม่ต้องเรียกกู กูไม่ได้ชื่อรีเบคก้าไม่ มันเรียกกู
Rebecca.
ไอสัตว์มึงเห็นตาแดงๆไหม เฮ้ยเอ้ย
Rebecca.
คุยอะไรแม่ ออกไปกลับไปที่ของมึงฟักยู
Rebecca.
เรียกทำไม อย่ามายุ่ง กูหาสัญลักษณ์อยู่อย่ามายุ่งกับกู
Rebecca.
เฮียมันเรียกไม่หยุด หยุดยัง
Come over here.
ไม่ไปมันบอกว่ามานี่สิไม่ไป กูไม่ไป
Come over here.
กูไม่ไป
Rebecca.
กูไม่ไป อย่ามาข้างหลังนะ แล้ว กู
Why aren't you coming?
ก็กูไม่ไปบอกทำไมไม่มานี่ล่ะไม่ไปเว้ย กูไม่ ว่าง
Why aren't you coming?
กูไม่ไป แม่งเป็นมึงมึงไปไหม อีห้าคนที่ดูอยู่เนี่ยไปไหม
Come over here.
มึงไปไหมไหนตอบไปไม่ไปตอบมา
Rebecca.
อย่าเป็นมึงมึงไปไหมกิวไปไหมสไปไปไหม ให้กูไปไหมพิมพ์มา
Rebecca.
เขาบอกว่าอะไรผู้ใหญ่บอกว่าตอนกลางคืนเวลาได้ยินเสียงใครเรียกห้ามทัก
Rebecca.
นี่ไม่เชื่อคำโบราณกันเลยนะ
Rebecca.
จริงเหรอไปจริงเหรอ
Why aren't you coming?
กูต้องร้องเพลงใจสู้หรือเปล่าใจสู้หรือเปล่า
Come over here.
เอาแล้วเยี่ยมมืดตึบ มึง มืดตึบ มืดตึบเลยจบแล้วนี่ มึงอะไรอ่ะ มึงมันไม่เห็นอะไรเลยมันเห็นแต่จุดขาวๆจุดขาวเชี่ย โอ้ย อย่าหูร้อนเลยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย มึงกูไม่ไหวแล้วอ่ะกูไม่ไหว <laughs> กูไม่ไหวแน่ ใช่ค่ะ มึงมันเปิดประตูรอมึงมันเปิดมันปิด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 ผมมันจะเปิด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  เฮียมันมาแล้ว ไม่เอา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  สรุปอีนี่ปกติใช่ไหม มันไม่มีอะไรผิดแปลกไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะเอาศพมันกลับ ไปแช่เหมือนเดิม เข้าไปสัตว์ ตายอยู่ในนั้นนะมึงอ่ะ นี่เริ่มชำนาญนะครับชำนาญเอาทุกศพอ่ะ อ๋อมีโทรศัพท์มา ไม่รับหรอก ฉันไม่รับหรอก เอาเชี่ยประตูปิดล็อกกูทำไม ฉันไม่รับหรอกฉันอีกแล้วนะ มึงอยากให้กูรับใช่ไหม
Hello? Hello? Why are you still doing this?
นั่นไงทำไมมึงยังทำอันนี้เลย
Kill you.
มันจะมาฆ่า ฉันจะฆ่าเธอรีเบคก้า เร็วๆสิวะ แม่งเอ้ย แต่ทำไมศพอีศพเมื่อกี้มันมี โอ้ยเฮียแสดงว่าศพนี้แสดงว่าศพนี้แสดงว่าศพนี้เราต้องเผาศพนี้ ใช่เนี่ย นั่นไง เอาอีกแล้วปิดไฟอีกแล้ว นั่นไง โอ้โห โอ้โห โอ้โหลากกูเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว ทาเสียวมาก แอนจู่ไปเลยสิคะ ทาแอนจู่ เอาแล้ว เฮ้ยมึงเราต้องเดินเองตรงเนี้ย สู้เขาสิแม่อีหญิง อย่าไปกลัว ขอแค่อย่ากรี๊ดก็พอสงสารข้างบ้านเขา มันยากมาก รีเบคก้าน้อย มันเป็นอะไรวะ มันเป็นอะไรวะ มันเราทำอะไรมันไม่ได้เลยวะ แล้วให้กูทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ใช่ผัวสไปหรือเปล่าคะ เฮ้ยทำไงดีวะอ๋อนี่เลือดอ๋อนี่ไง กูหมั่นไส้มึงมานานแล้ว ฉันขอโทษนะ
Would a familiar voice be more comforting?
ทำใจให้สบาย ทุบแม่งเลย
Just let me in, Rebecca.
ทุบ
It will all be over.
แถวนี้ แถวนี้ นี่ไง เรียกร้อย เรียกร้อย เปิดไงวะ เปิดไงวะ ทำไงต่อกูต้องทำไงต่อ ไม่แล้วกูต้องทำไงต่อ ไม่กูจะทำไงต่อกูจะเอาอันนี้ไปไว้ที่ไหนเอามาร์กไปไว้ที่ไหน เอามาร์กไปไว้ ที่ไหน
I'm missing something.
โอ้ยเฮียขนเกมเฮียอะไรอะทำกูขนลุกตลอดเวลา ยังไงล่ะมาร์กนี่ไง นี่
Are you sure this is the right one?
หุบปากไอ้เย็ดแม่ หุบปากจะล้วง นี่พูดมากใช่ไหมนี่กูล้วงไส้แม่งเลย พูดมากนะล้วงไส้แม่งเลย อากุศลาธรรมาธรรมาก็เชิญเทพเทวดามาพาไอ้เหี้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเกิดอะไรขึ้น มึงทำไมกูแทงไม่ได้ เฮ้ยมึงกูแทงไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น
Rebecca, it's me.
เอาแล้ว
It's your grandma.
รีเบคก้านี่ไง grandma ของเธอฉันคือยายของเธอไง
I need you to let me in.
ฉันต้องการให้เธอให้ฉันเข้าไปสุดที่รักของฉัน ไอ้เหี้ยหน้าต่างมึงเห็นหน้าต่างไหม มึงเห็นหน้าต่างไหม
Don't you love your grandma?
มันอยู่ตรงนั้น มันบอกว่าไม่รักกูแล้วเหรอไม่รักแกนม่าเหรอไม่รักยายแล้วเหรอ
It's so cold out here.
ข้างนอกมันหนาวมาก
I'd love to come in.
ฉัน อยากที่จะเข้าไปให้ฉันเข้าไปเถอะนะรีเบคก้า
Let me in, Rebecca.
เฮ้ยมึงหนาวตายตรงนั้นเลยไอสัตว์ ยายกูตายไปแล้วไอ้ควาย ให้กูเข้าไปเดี๋ยวนี้อีดอกมันบอกเงี้ยให้กูเข้าไปเดี๋ยวนี้แดะ เอาศพย้ายน่ะพร้อมนะ อย่าเด้งขึ้นมานะนั่นไงมันพูดทำไมพูดทำไม ไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องหัวเราะ กูเอามึงเข้าเตาเผาแน่ บอกให้ ไม่เปิดไงวะ เฮียดนตรีก็ บิ้วกูเหลือเกิน เนี่ย เนี่ยเผาแม่งมีสัตว์ ลากล่องไอ้ควาย ไปซะ อยู่ไปก็ลกโลก อุ้ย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 มาร์คบอกมึงมาแตะหน้ากูทำไมกูเพิ่งลงหน้าท้องมา สัตว์ ระเบิดไปเลยสิคะ อุ้ยอุ้ยคานมาแล้ว ยังคานได้อีกเหรอ
Good morning.
อรุณสวัสดิ์
It's nice not to be the one down there for a change.
Raymond?
เฮ้ยกูว่า แล้ว
I suppose a first name basis is in order.
มันเป็นชื่อเก่า
Did I make it? Is it over?
ฉันทำได้ใช่ไหมทุกอย่างจบแล้ว ใช่ไหม
For now.
สำหรับตอน นี้
It's never really over.
มันไม่เคยจบจริงๆเธอมาไกล
You've come a long way.
มาก
It's a lot to learn.
แล้วมีหลายอย่างที่ ต้องเรียนรู้
I'm so glad I'm here.
ฉันดีใจที่ฉันอยู่ที่นี่
I know it's disorienting. You'll get used to it.
เธอต้องใช้มัน
You should head home and get some rest.
จะไปอะไรวะ แต่ว่าให้กลับไปบ้านซะเธอควร พัก
Every night can be different.
ทุกคืนมันจะแตกต่างไปเรื่อยๆฉันคิดว่าฉันโอเค
I think I'm fine.
Are you sure?
เธอแน่ใจนะ
You seem out of it.
มึงดูเหมือนไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่
Oh, I've just been waiting
ฉันแค่ร
for so,
อนานมากอ่ะสรุปกูโดนสิง
so long.
What are you?
หมายความว่าไง
Oh no. You chose the wrong demon.
อย่าบอกนะ อ้าวมึงเลือกตัวผิด
Rebecca.
อ้าว
Rebecca's not here, you fucking idiot!
อีเรียเบคก้ามันไม่อยู่นี่อีโง่ อ้าวชิบหายกูเผาผิดตัว
Watch your foolish oil and drink it as it melts from your pitiful frame.
อ้าว จบเลย เรียบร้อย กูเผาผิดตัว นี่คือตอนจบของเกมแล้วไหม เตาเผาระเบิดหนึ่ง เหมือนว่าโอ้โหโดนหักขนาดนี้เลยโอ้โหโยนเป็นขี้เลยอีสัส โอเค